ครับพบกับ Insidemotorracing นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กับเจ้านี่เลยครับ All New Yamaha N-Max สองพันยี่สิบห้า นะครับผมตัวนี้ได้ทำการเปลี่ยนเขาใช้คำว่า All New ก็เพราะว่าดูแฟริ่งด้านหน้า เปลี่ยนใหม่หมดเลย เออ shape ต่างๆเปลี่ยนใหม่หมดเลย ดีไซน์เนี่ย ตอนที่เปิดตัวข้างบนห้างนะ ดูไกลๆนะ ลักษณะมันเหมือนกับตัว X-Max พี่ชายเขาเลยนะครับผมโดยที่ด้านข้าง shape ตรงนี้เขาจะมีความหนามากขึ้นกว่าเดิม ของเดิมเนี่ยตรงนี้มันจะยื่นออกไปอวบๆใช่ไหมอันนี้มันลดสั้นลงทำให้ตัวของขนาดรถเนี่ยมันดูแบบว่าเพรียวขึ้นแล้วก็เหมาะสำหรับการใช้งานในเมือง คือมันจะทำให้รู้สึกว่าทะมัดทะแมงขึ้นเพรียวขึ้นนะครับผมตัว shape เอกลักษณ์เด่นของ N-Max ก็คือเขาเรียกว่า shape boomerang shape boomerang ก็คือตัวนี้นะครับผมตั้งแต่ Gen หนึ่ง Gen สอง Gen สามนะครับผมทุกตัวจะต้องมีสัญลักษณ์ตัวนี้อยู่ใน N-Max ทั้งหมดนะครับไฟหน้าเปลี่ยนใหม่ แอล อี ดี แล้วก็โปรเจคเตอร์สองดวงท้ายเปลี่ยนใหม่นี่ อันนี้คือหน้าตาที่ ไม่เคยเจอใน Yamaha ตัวไหนที่มีดีไซน์แบบนี้นะครับผมมีไฟท้ายด้านนี้แล้วก็มีไฟเลี้ยวฝังอยู่ด้านในนะเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดอยู่ในนี้หมดเลยนะครับผมตัว shape ด้านข้างยังคงมีทรงที่คล้ายๆกับตัวเก่า แต่บอกเลยว่าภาพรวมเนี่ยมันดูเป็น X-Max ที่ย่อส่วนลงมามากกว่านะครับ ที่รู้สึกได้อย่างหนึ่งก็คือตัวของ position นะครับที่ตัวของแฮนด์เนี่ย ผมไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะ แต่ผมรู้สึกว่าจากที่ gen แรกๆเนี่ยมันจะมีความเป็นอ่า automatic touring ก็คือจะมีแฮนด์ที่ยกสูงขึ้นมา แล้วก็นั่งเอนเอนหน่อย แต่มันค่อยๆ เริ่มกลายพันธุ์มามีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น อย่างตัวนี้เนี่ยมันจะมีองศาแฮนด์ที่รู้สึกว่ามันงุ้มลงมากกว่าเดิม ในขณะที่ตัวเบาะนะครับผมนี่เบาะจากที่ค่อยๆขยับเข้าไปเข้าไปเข้าไป มันเป็นรถที่ทำให้ ทำออกมาเพื่อคนขี่อ่ะเพื่อเจ้าของอ่ะ ตอนนี้มาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมสำหรับคนซ้อนตอนนี้เหลืออยู่เท่านี้นะครับผมถ้าใครจะ มีคนซ้อนก็เอาตัวบางๆหน่อยแล้วกันนะเพราะเหลือที่ซ้อนอยู่เท่านี้นะครับอ่าเอาเรามาดูตัวท่านั่งกันดีกว่า นะครับ N-Max ข้อดีของมันก็คือ shape สรีระท่านั่งที่มันมีความสบาย แล้วก็ยังคงมีความเป็นสปอร์ตนะครับผมอย่างตัวนี้มันสามารถวางเท้านะครับได้ทั้งสองตำแหน่ง ซึ่งทั้งสองตำแหน่งเนี่ยมันก็สามารถใช้งานได้แบบ สมมุติว่าเราวิ่ง ทางยาวๆสาม สี่ ห้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็นั่งแบบเอนไปเลย เอาเท้าเหยียบยืดนะครับ แล้วก็ตัวสามารถเอนมาที่ด้านหลังเบาะเนี่ยเอามาชิดชิดตรงนี้ได้เลย มันก็ทำให้เราสามารถยืดขาขับรถได้ สบายตัวมากยิ่งขึ้นพอเข้ามาอยู่ในเมืองอย่างสถานีทดสอบในวันนี้มันเป็นทางชิดๆแคบๆเราก็สามารถปรับเท้านะครับมาวางตรงกลางขยับตัวมาเราก็ทำให้เราสามารถ control รถได้ง่ายแล้วก็มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับผมส่วนตัว ผมเนี่ยสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรนะครับนี่คือความสูงนี่จากพื้นถึงเบาะนะสามารถวางเท้าได้สบายนะครับผมเพราะว่าตัวถึงแม้ว่าจะเป็น automatic แต่ตัวเบาะเนี่ยตรงนี้เขาปาดแคบก็เลยทำให้สามารถขยับตัวอะไรได้ง่ายนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานง่ายคล่องตัวไม่สูงมากแล้วก็มี option เครื่องยนต์เนี่ยแรงอยู่แล้วเพราะว่ามาพร้อมกับวาล์ว วี วี เอ นะครับผมแล้วก็ตัวกล่องตรงนี้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นตัวกล่องด้านข้างก็มี ช่องใส่ของที่เยอะขึ้นนะครับผมแล้วก็ตัวใต้เบาะเองก็ เดี๋ยวนะมาดูใต้เบาะ นะอ่านี่ครับผมเรามาดูใต้เบาะซึ่ง คือในยุคแรกๆอ่ะของสกูตเตอร์ automatic ไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นไปเนี่ยต้องบอกว่า U-Box ของ NMAX เนี่ยมันมาเป็นอันดับต้นๆแค่นี้ก็สามารถใส่กระเป๋าเป้ใส่ของได้โอ้โหเยอะแล้วนะอ่าเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มต่อการใช้งานนะครับผมสำหรับตัว All New NMAX Connected แต่เดี๋ยวเราไปดูตัวท็อปตัวพ่อสุดๆของมันกันดีกว่าครับ นี่ แค่โลโก้ก็เห็นแล้วว่าเป็นสีทองว่ามันจะต้องเป็นพรีเมียมแน่นอนซึ่งตัวนี้มาพร้อมกับเฉดสีแบบพรีเมียมเป็นสีด้านนะครับผมแล้วก็วงล้อเนี่ยจะมาเป็นสีทองพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ทั้งหน้าและหลังอ่าครบชุดนะครับผมตัวสีสันมันจะมีการเพิ่มอัปเกรดให้มันดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นแต่ที่เจ๋งที่สุดก็คือนี่เลยครับผมใครเคยดูตัว รุ่นพี่อย่าง X-Max เนี่ยลองดูจอของเขา NMAX เอาจอของ X-Max มาใส่โดยที่แบบลดขนาดลงมานิดเดียวตัวนี้หน้าจออยู่ที่ สี่จุดห้า นะครับผมเป็นจอแบบ ที เอฟ ที แล้วก็ด้านบนเป็นจอแบบดิจิตอลนี่โอ้โหบอกเลยว่าสวยมากนะครับแล้วก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ยตัวนี้ มีโหมดมาให้สองอันก็คือตัว T T ก็คืออ่า Town หรือว่า City นั่นแหละใช้ในเมืองนะครับผมรอบมันก็จะอ่าขึ้นช้านิดนึงทำให้ขับขี่เนี่ย smooth นะครับคล่องตัวแต่ถ้าใครที่แบบว่าโอ้โหวันนี้เร่งรีบมากเลยแล้วก็อยากจะขับขี่แบบเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วก็กดโหมดไปหนึ่งทีจะได้ตัวนี้ขึ้นมาเป็น sport mode นะครับผมรอบมันจะวิ่งเร็วขึ้นนะแล้วก็การหน่วงของรอบเนี่ยมันจะนานมากขึ้นทำให้คุณเนี่ยรู้สึกถึงความเป็น sportmatic มากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็สำคัญที่สุดคือตัวเครื่องยนต์ตัวนี้นะมันมาพร้อมกับนี่แหละครับผม วาย อี ซี วี ที นะครับผมตัวนี้มันเป็นการเล่นกับ จะบอกว่าใช้กับเกียร์มันก็ไม่ถูกนะเพราะว่ามันเป็นการเล่นกับสายพาน นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้ สมผมจะสมมุติให้ดูว่า นี่คือเครื่องยนต์แล้วถ้าเป็นรถที่เป็นรถแบบเครื่องยนต์ที่ใช้เกียร์นะครับผมมีเกียร์มีการขับเคลื่อนด้วยสเตอร์นี่คือสเตอร์หน้าและนี่คือสเตอร์หลังวิธีการทำงานของมันเนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยคือมันจะไปเหวี่ยงเอาตัวสายพานตัวนี้ข้างหน้าเนี่ยให้มันมีการขยายตัวมากขึ้นพอมันขยายตัวมากขึ้นเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราใส่สเตอร์ที่ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงเพื่อเพิ่ม engine ของตัวเครื่องยนต์เนี่ยให้เยอะขึ้นมันไม่ได้ไปเล่นกับเกียร์นะโดยที่มันทำงานโดยใช้ตัว อี ซี ยู นะครับผมมาผนวกเข้ากับตัวมอเตอร์แล้วตัวนี้มันจะทำงานแบบ automatic ก็คือตอนที่เราเร่งเนี่ย รอบต้นเนี่ยมันจะมีตัวนี้เหวี่ยงสายพานขึ้นมาให้รอบเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นพอเราขี่ไปสักพักหนึ่งรอบมันจะตกลงเพื่อให้สายอ่าเพื่อให้อ่าสายพานเนี่ยมันจะตกลงเพื่อให้รอบเนี่ยมัน smooth ในรอบปลายมากยิ่งขึ้นแล้วตอนนั้นนะ วาล์ว วี วี เอ ถึงจะเริ่มทำงานเออเท่ากับว่ามีรอบต้นแล้วก็มีรอบกลางแล้วก็มีรอบปลายให้ใช้แต่ในขณะที่มันเหวี่ยงแล้วไม่ทันใจเราเราก็มากดที่ shift ตัวนี้นะครับซึ่ง shift ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีโหมดขึ้นมาเป็นระดับหนึ่งระดับสองระดับสาม นะตอนที่เราออกจากโค้งมาแล้วเรากำลังบิดคันเร่งอยู่นะครับผมแล้วรอบของ automatic เนี่ยมันเหวี่ยงไม่ทันเรากด shift มาหนึ่งทีมันก็จะขึ้นหนึ่งเกิดกดไปอีกหนึ่งทีมันจะขึ้นสองพูดง่ายๆว่ามันเป็นเหมือนการกระตุกของเกียร์ออโต้อะที่ให้ดึงแรงแล้วก็เร่งแซงขึ้นมานี่คือจังหวะที่หนึ่งในการใช้งานจังหวะที่สองนะครับผมก็คือที่ลองตรงนี้กับทางเรียบๆเนี่ยไม่รู้สึกผลมันจะไปมีผลจัดๆก็ตอนที่เวลาคุณไปเที่ยวบนดอยขึ้นทางแบบลาดๆเลยนะไม่งั้นเนี่ยลองกับ สะพานก็ได้ จังหวะที่กำลังลงสะพานปกติแล้ว automatic เรามีอย่างเดียวที่จะใช้งานก็คือเบรกหน้าและเบรกหลังในการชะลอรถซึ่งถ้ามันเป็นแบบว่าเขาแบบชันๆเนี่ยก็เบรกกันจนล้อไหม้นะครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะมาใช้เพิ่ม engine หนึ่ง สอง สามเพื่อหน่วงการหมุนของวงล้อเนี่ยให้มันช้าลงใช้ในตอนที่ลงจากเขาอ่านี่ยังไม่จบนะ นอกจากระบบนี้ที่ให้มาก็ยังมีตัว traction control ที่ใส่มาให้สำหรับการป้องกันล้อล็อกก็คือถ้ามันเร่งแล้วล้อมันสลิปมากเกินไปมันจะทำการตัดรอบของมันเองทันทีโอ้โหนี่คือรถ automatic แบบบ้านๆไซส์กลางหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี มีวาล์ว วี วี เอ มีระบบ shift down มี traction control ในราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท โอ้โห ชั่วโมงนี้ผมว่า NMAX เป็นรถที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับใครที่สนใจก็ลองติดต่อสอบถามได้ที่โชว์รูมตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านได้เลยครับผมแล้วรอดูว่ารอบหน้าเราจะได้เอาตัวเนี้ยไปสัมผัสประสบการณ์ชีวิตสนุกสนุกที่ไหนของประเทศไทยรอติดตามครับ